รากวิญญาณพุทไธสง ตอนที่ 13 ทั้งอำเภอคือญาติ ชื่อที่เปลี่ยนแต่ดินไม่เคยเปลี่ยน ปลายรัชกาลที่ 6 จนถึงยุคใหม่ของบ้านเมืองพุทไธสง หลังงานบวชนาค นายสีบู ผ่านพ้นเสียงแคนเงียบลง เสียงหัวเราะบางช่วงจางหายไป แต่คำแซววันนั้นยังเหมือนค้างอยู่ในลม จากงานบุญวันเดียว ชื่อหนึ่งแยกออกไปเป็นสมบูรณ์เรศ อีกชื่อหนึ่งยังคงอยู่กับนา คูเมือง และวัดในนามสมบูรณ์นาดี คนรุ่นหลังอย่างผมโตมากับเรื่องเล่านี้ โตมากับบ้านที่เรียกญาติไม่เหมือนกัน โตมากับคำถามแปลกๆ ที่ไม่มีใครตอบชัดว่า ที่นาของสมบูรณ์นาดีหายไปไหน ทำไมในบ้านโพนทองแทบไม่เห็นคนใช้นามสกุลสมบูรณ์นาดีเลย
ไม่ดับลง
แล้วเรานับญาติกันยังไง ทำไมไปบ้านไหนก็เป็นญาติกันหมด ผมเคยคิดคำตอบอยู่ในทะเบียนบ้าน แต่พอเดินไปเรื่อยๆ ถึงได้รู้ว่าคำตอบจริงๆ มันอยู่ในบ้านและทางเดินมากกว่าในกระดาษ
เลือดของเรา
สมบูรณ์เรศ ทางของคนที่เลือกยืนด้วยตัวเอง หลังปู่เนาประกาศออกจากนามสกุลเดิม ท่านก็ย้ายไปอยู่บ้านบุ่งง้าว หมู่บ้านเล็กๆ ริมห้วยลำพังซู ลำห้วยเส้นนี้เคยเป็นเหมือนเส้นแบ่งเมือง ฝ่ายเหนือทางบ้านบุ่งง้าวขึ้นไป เป็นปลายแดนของเมืองสุวรรณภูมิ ฝั่งใต้เป็นทางเขตเมืองของพุทไธสง และเมื่อการปกครองปรับเปลี่ยนเรื่อยมา บ้านบุ่งง้าวจึงไปอยู่ในเขตที่เรียกต่างกันตามยุคสมัย แต่สำหรับคนรุ่นปู่ มันคือบ้านที่ถางด้วยมือและตั้งด้วยใจ ปู่เนาแต่งงานกับย่าสง แสนสีมา มีลูกชายสามคน แต่เสียชีวิตไปหนึ่งคนตั้งแต่ยังเด็ก จึงเหลือสายหลักสองทาง สายพี่ใหญ่และสายน้อง สายพี่ใหญ่คือปู่สุข สมบูรณ์เรศ ไปตั้งครอบครัวที่บ้านท่างาม ฝั่งทิศใต้ของห้วยลำพังซู แต่งงานกับย่าพุทธ กาวไธสง มีลูกด้วยกันเก้าคน ยุคสมัยนั้นระบบการศึกษายังไม่ค่อยพัฒนา แต่ว่าลูกของปู่สุขก็ได้เรียนกันทุกคน ผู้หญิงก็แต่งงานและเปลี่ยนนามสกุลตามสามี แต่ยังอยู่บ้านท่างามเป็นหลัก ป้าสวัสดิ์นาคสะอาด ป้าเกิด พิรมพล ป้าสมควรกันหาไทยสงฆ์ อยู่ที่บ้านท่างามเหมือนเดิม มีเพียงป้าเกตที่ย้ายตามสามีไปอยู่อำเภอสตึก ฝ่ายผู้ชายกระจายไปตามหน้าที่การงานตามทางตามชีวิต บางคนไปบ้านจาน บางคนไปร้อยเอ็ด บางคนรับราชการโยกย้ายไปเรื่อย จนไปปักหลักอยู่ที่นครพนม แล้วก็บวชเป็นพระจนมรณภาพ บางคนไปปักหลักที่จังหวัดหนองคาย มีเพียงบางคนที่ยังยืนอยู่ที่บ้านเดิม เหมือนต้นไม้ที่เลือกไม่ไล่ตามลม ส่วนอีกสายหนึ่งปู่ทองแดงสมบูรณ์เลศยังตั้งปักหลักอยู่ที่บ้านบุงง้าวสืบต่อจากปู่เนา แต่งงานกับย่าหลอดศรีบุงง้าว ลูกสาวตาเนตรยายแก้วศรีบุงง้าว มีลูก5 คน ปู่ทองแดงส่งลูกเรียนเหมือนกันทุกคนจนจบ ส่วนใหญ่ไปรับราชการยกเว้นอาคม ที่เลือกทางเกษตรอยู่กับดินอยู่กับนาเหมือนบรรพบุรุษ
นี่คือรากผู้บนลานยานาวัด
ลูกๆของปู่ทองแดงแยกเป็นกิ่งแขนงของยุคใหม่ ลุงเสิร์ชรับราชการเป็นพนักงานอนามัย ไปมีครอบครัวที่อำเภอยางศรีสุราษฎร์
ศึกหนักคือแรง
อาโยเป็นพนักงานอนามัย เคยไปอยู่ที่คอนบุรีนครราชสีมา แล้วก็กลับมาอยู่บ้านเกิด
พิมพ์
อากอบรับราชการเป็นวัฒนธรรมอำเภอพุทธสงฆ์
แม่ยิ่งพี่
และคนสำคัญที่สุดก็คือพ่อของผมเอง
นักรบ
พ่อบรรลือ ลูกชายคนที่สองของปู่ทองแดง รับราชการครูจนเกษียณในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน
สั่งให้ข้าเป็น
แล้วหวนกลับมาอยู่แผ่นดินเดิมที่พุทธสงฆ์มาอยู่บ้านพลทอง พ่อบรรลือแต่งงานกับแม่บุญเฮียง สิงห์ไทยสงฆ์ลูกสาวตาเต็มยายยอดสิงห์ไทยสงฆ์
ที่หักเจ้า
ผมโตมากับเรื่องเล่าแบบเรียบๆ เหมือนคนฟังลมหายใจของบ้าน จนวันหนึ่งจึงรู้ว่าการกลับบ้านของพ่อไม่ใช่แค่ย้ายที่อยู่ แต่มันคือการเดินย้อนกลับไปหาต้นตอของชื่อทั้งหมด
ตีแทนคำสัญญา
สมบูรณ์นาดี นามสกุลที่ไม่ได้หายแค่เปลี่ยนรูป
จันทร์
ถ้ามองด้วยตาอย่างเดียว คนอาจคิดว่านามสกุลสมบูรณ์นาดีหายไปจากพุทธสงฆ์
นั้นมีชื่อ
แต่พอมองด้วยใจมันไม่เคยหายไปไหน
เก่าปุ่ม
พ่อหลวงชำนิใช้นามนี้และลูกหลานที่ยังอยู่ใต้ชายคาเดียวกันก็ใช้นามนี้ โดยเฉพาะลูกชายสองคนที่ผมเล่ามาตลอด ปู่เนาและหลวงปู่เบ้า แต่ความจริงของบ้านอีสานมีอยู่อย่างหนึ่งที่คนมองข้าม สายผู้หญิงคือเสาเงียบของบ้าน บ้านเรือนที่ดินและความเป็นญาติมักไหลผ่านลูกสาวอย่างแนบเนียน แล้วชื่อก็เปลี่ยนไปตามเรือนสามี นั่นแหละคำตอบของคำถามที่ผมเคยถามไว้ ที่นาไม่ได้หายไป ญาติไม่ได้หายไป มันแค่ไปอยู่ในนามสกุลอื่น เพราะผู้หญิงแต่งงานแล้ว ก็เปลี่ยนชื่อนามสกุลตามสามี และคนที่ทำให้ผมเห็นภาพนี้ทั้งหมู่บ้านชัดที่สุดก็คือย่าตุ่น ลูกสาวของหลวงชำนิ ที่หลังแต่งงานแล้วใช้นามสกุลเจนไทยสงฆ์
ยังไม่
มีลูกสาวก็คือย่าทองจันทร์ น่าจะจำกันได้ บ้านหลังนี้อยู่ติดกับบ้านตาเต็มตาแท้ๆของผม
เคยฝังราก
ยังจำกันได้อยู่ใช่ไหม
เมืองคือไฟ
และยังทำให้หลายคนสับสนว่าญาติทางพ่อหรือทางแม่กันแน่ จนกระทั่งเราไล่ล่ากันจริงๆ จึงเห็นว่าญาติทางนี้เป็นเส้นที่ถือที่ดินบ้านเรือนอยู่เกือบครึ่งหมู่บ้าน รายชื่อที่ทำให้เห็นว่าที่นาไม่เคยหาย ถ้าวันหนึ่งคุณเดินไปในบ้านพลทองแล้วถามว่าบ้านนี้เป็นญาติทางไหนคำตอบอาจไม่ใช่ญาติทางพ่อหรือไม่ใช่ญาติทางแม่เสมอไป บางทีคำตอบก็คือจากย่าตุ่น เพราะย่าตุ่นแต่งงานแล้วอยู่บ้านพลทอง ลูกหลานของท่านก็กระจายต่อกันเหมือนเถาวัลย์ที่พันรั้ว ที่เคยเล่าให้ฟังเมื่อตะกี้คงจะพอนึกออก ที่จะเห็นนามสกุลสมบูรณ์นาดีแต่งงานกับนามสกุลสิงห์ไทยสงฆ์หลายคน สายย่าค่ะแต่งกับตาคำมีพิมพา ลูกหลานมีทั้งที่กลับมาอยู่บ้านพลทอง เช่นย่าน้อย ย่าแพง ย่าแพ้ว สายย่าขำ ก็อยู่บ้านพลทองเช่นกัน ก็จะมีลูกคือย่ากว้างจะแต่งงานกับปู่ทองเศรษฐสงฆ์มีลูกก็คือลุงเด็ดกับน้าสวงที่ผมเคยเล่าให้ฟังนั่นแหละว่าเป็นเจ้าของที่ดินที่ผมเช่าอยู่ทำคลินิกอยู่ตอนนี้
ให้ใจไม่ยอมสลาย
ย่าทองศรีแต่งงานกับปู่รถชาวไทยสงฆ์มีลูกก็คือน้าแดง กับน้าเข็มน้าแดงนี่ก็แต่งงานกับน้องชายแม่ผมเองนะครับน้าแอด สายย่าทองจันทร์แต่งงานกับปู่มากชัยไทยสงฆ์ลูกหลานในบ้านพลทองเช่นย่าทองนาคแต่งกับปู่บัวลาหมื่นไทยสงฆ์แล้วก็มีป้าสายันอยู่บ้านเดิม บ้านสายนี้คือบ้านที่ผมบอกว่าติดกับบ้านตาเต็มนั่นแหละ เป็นไงสับสนไหม ผมเองยังสับสนเลย สายย่าคำแต่งกับปู่บุญมีฤทธิสงฆ์ลูกหลานในพลทองเช่นกัน ยายแกนแต่งงานกับปู่ทรงธรรมสิงห์ไทยสงฆ์ ยายแกนนี่เป็นญาติทาง พ่อผมนะ แต่ปู่ทรงธรรมเป็น ญาติทางแม่ผม ปู่เพชรฤทธิสงฆ์แต่งงานกับย่าสมบูรณ์ ปู่สวัสดิ์ฤทธิสงฆ์แต่งงานกับย่าบุญมา โอ้ยปวดหัวจังเลย แล้วก็ยังมีลูกหลานของหลวงชำนิอีกหลายสาย ที่กระจายไปตามบ้านนาฟวงบ้านศรีสะแลดพุทธิสงฆ์ บ้านยางบ้านแวงบ้านชาติบ้านวังประหลัดบ้านท่างาม บ้านคูขาด นาโพหนองไผ่หนองย่ารังกา รวมถึงต่างอำเภอต่างจังหวัดด้วย นี่แหละเหตุผลที่ทำให้คนพุทธสงฆ์พูดกันแบบหัวเราะหัวเราะว่า เดินไปบ้านหลังไหนก็ญาติกันหมด มันก็จริง แค่ชื่อบนป้ายหน้าบ้านไม่ได้บอกว่า เราเป็นญาติกันหรือไม่ใช่ญาติกัน สมบูรณ์นาดีที่ถูกคลุมด้วยจีวร แล้วถูกพาไปต่อด้วย สายของหลานชาย ทีนี้จะพูดถึงเรื่องนามสกุลสมบูรณ์นาดี
จากดินแต่
หลวงปู่เบ้าคือร่มเงาของนามเดิม แต่ร่มเงานั้น ก็ทำให้เกิดความคำถามใหม่ว่า หลวงปู่ไม่สึกนามสกุลสมบูรณ์นาดีจะขาดช่วงไหม
คู่เมืองซ้อนรอ
คำตอบของเรื่องนี้ไม่ใช่การต่อสู้ ไม่ใช่ดาบ ไม่ใช่คำประกาศกลางลานวัดแบบปู่เนา คำตอบคือการเลี้ยงดูและการมอบชื่อให้คนคนหนึ่ง คนคนนั้นก็คือนายศรีบู
สนาสอน
ลูกชายของย่าหยุ่น กรมไทยสงฆ์ ลูกสาวคนที่สามของหลวงชำนิ และเป็นหลานชายที่หลวงปู่เบ้าเลี้ยงมาตั้งแต่เด็ก ส่งเรียนจนจบเป็นครู หลังเหตุการณ์ในตอนที่ 11 เรื่องราวของนายซีบู ก็ไม่ได้จบที่การบวช หลวงปู่เบ้ามอบนามสกุลนี้ให้สืบต่อ จากนายศรีบูกรมไทยสงฆ์ ก็เลยเปลี่ยนชื่อเป็นนายศิลป์สมบูรณ์นาดี นามเดิมจึงไม่สูญ แต่ย้ายรากไปงอกงามที่พื้นที่ใหม่ แถวบ้านชาติ ซึ่งเป็นบ้านของย่าหยุ่น ใกล้อำเภอนาโพหรือแต่ก่อนก็เรียกว่าบ้านนาโพ จนเมื่อบ้านนาโพถูกยกขึ้นเป็นอำเภอนาโพ นามสกุลสมบูรณ์นาดี จึงดูเหมือนหายจากโพนทองหรือพุทธสงฆ์ทั้งที่ความจริงยังมีชีวิตอยู่จนครบ แค่ย้ายไปยืนอยู่คนละมุมของแผ่นดินแค่นั้น
เบียงของทั้งแผ่น
ลองนับญาติกันดูไหม
ยืนสู้ด้วย
บทนี้เกิดขึ้นในยุคผมแล้ว เพื่อให้ผู้อ่านทุกคนมีส่วนร่วม <laughs> ผมโตมาในบ้านพลทอง แล้วก็มาเจอเรื่องตลกที่สุดของชีวิตแบบไม่ตั้งใจ บ้านหนึ่งแม่บอกให้เรียกตา อีกบ้านหนึ่งพ่อบอกให้เรียกปู่ แต่คนคนนั้นเป็นคนรุ่นเดียวกัน พอถามว่าทำไม คำตอบก็คือ ญาติมันซ้อนกัน ซ้อนจากการแต่งงาน ซ้อนจากนามสกุลที่เปลี่ยน ซ้อนจากบ้านที่อยู่ติดกันมาหลายรุ่น บางวันผมเดินไปในบ้านหนึ่ง เจอญาติที่สาบานว่าเป็นทางพ่อ อีกวันเดินไปบ้านข้างๆ เจอญาติชุดเดิมที่ถูกเรียกว่าเป็นญาติทางแม่ ผมเคยสับสนจนอยากเขียนป้ายติดหน้าบ้านว่า บ้านนี้เป็นญาติทางไหน กรุณาแจ้งก่อนผมเข้าบ้านด้วย แต่พอโตขึ้นจึงเข้าใจว่าความสับสนนั่นแหละคือความอบอุ่นของครอบครัวใหญ่ เป็นหลักฐานว่าเราไม่ได้อยู่คนเดียว เราไม่ได้เดียวดายในโลก เพราะสำหรับพุทธสงฆ์แล้ว ญาติไม่ใช่เส้นตรง แต่ญาติคือแผนที่ และแผนที่นี้ทาบอยู่บนผืนดินจริง
หัวใจของเมือง
บุงง้าว สมบูรณ์เรศทางที่เดินกลับมาหากัน ถ้าบทก่อนทำให้เห็นว่าสมบูรณ์นาดีไม่ได้หายไปไหน บทถัดมาจะทำให้เห็นว่าสมบูรณ์เรศเติบโตอย่างไร แล้วเดินกลับมาเชื่อมกับบ้านพลทองได้อย่างไร
ยาสนา
เริ่มจากทางแยกของปู่เนา ย้ายครัวเรือนไปอยู่บ้านหมู่ง้าวริมลำพังซู ถางป่า สร้างไร่ทำสวนทำที่ดินด้วยมือของตัวเอง แล้วก็แตกเป็นสองราก คือรากของปู่สุข ซึ่งจะไปปักหลักที่บ้านทางาม ลูกหลานกระจายทำหน้าที่การงานตามยุคสมัยตามที่เล่าให้ฟังแล้ว รากของปู่ทองแดงที่บ้านหมู่ง้าว ลูกหลานก็รับราชการมากขึ้น เพราะระบบการศึกษายุคใหม่เริ่มพัฒนามากขึ้น และสุดท้ายรากของปู่ทองแดงก็ส่งพ่อบรรลือให้หวนกลับมาอยู่บ้านพลทอง แต่งงานกับแม่บุญเฮียงสิงห์ไทยสงฆ์ จุดนี้เองที่ทำให้ผมยิ้มทุกครั้งเวลานึกถึง เราแยกกันด้วยคำพูดวันหนึ่ง แล้วเรากลับมาเจอกันได้ด้วยการแต่งงานอีกวันหนึ่ง เหมือนแผ่นดินตั้งใจให้เราวนกลับมาหากัน ไม่ว่าเราจะเดินหนีไปไกลแค่ไหนก็ตาม ชื่ออาจเปลี่ยน แต่รากไม่เคยขาด เมื่อมองย้อนตั้งแต่ตอนที่หนึ่งมาถึงตอนนี้ ผมเพิ่งเข้าใจว่า รากวิญญาณพุทธิสงฆ์ไม่ใช่ชื่อเท่ๆ แต่มันคือความจริงที่เดินได้ มันเดินผ่านศึก ผ่านพิธี ผ่านเรือนหอ ผ่านโนนป่าช้า ผ่านไม้และเสา ผ่านคำแซวในงานบวช ผ่านการย้ายเมืองของคนคนหนึ่ง ผ่านการเปลี่ยนนามสกุลของผู้หญิงหลายคน สุดท้ายมันเดินมาหาผม ในวันที่ผมยืนอยู่กลางหมู่บ้าน และพบว่าบ้านทั้งหมู่บ้านคือญาติของผม ที่นาของตระกูลไม่ได้หายไปไหน ญาติพี่น้องไม่ได้หายไปไหน เขาแค่เปลี่ยนชื่อ ตามเรือน ตามยุค ตามชะตา แต่ดินไม่เคยเปลี่ยน และแผ่นดินก็จำเราได้เสมอ ผมจึงเขียนนิยายเรื่องนี้ไว้ ไม่ใช่เพื่อยกยอตัวเอง แต่เพื่อบอกกับคนที่มีรากจากพุทไธสง หรือจากที่ใดก็ตามว่า ถ้าวันหนึ่งคุณรู้สึกหลงทาง ให้กลับไปหาชื่อเดิมในใจ แล้วคุณจะพบว่าคุณมีที่ยืน และมีคนของคุณอยู่เสมอ